คืนหนึ่งในป่าลึกเมื่อแสงจันทร์สาดส่องเป็นเงาแปลกประหลาดบนพื้นดินผมเดินท่ามกลางเสียงหัวใจเต้นแรงและความเงียบสงัดที่แทบจะกลบเสียงหายใจตัวผมเอง ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือภาพลวงตาหรือสิ่งมีจริง แต่ความรู้สึกนั้นกลับคล้ายจะบอกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านี้แล้วเงานั้นคืออะไรมันคือวิญญาณหรือเพียงภาพหลอนที่เกิดจากจิตใจที่เหนื่อยล้าหรือเปล่า และนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ 53 ผมเห็นเงาคน แต่ไม่มีตัวตนยืนอยู่ฉากที่หนึ่งเสียงเรียก ในความมืดและเงาที่ไม่ใช่เงาเสียงลมพัดแรงปะทะกับใบไม้แห้งกรอบเสียงสะอื้นของสัตว์ป่าที่หลบซ่อนอยู่ ในความมืดบรรยากาศร้อนระอุในป่าแห่งนี้ไม่เคยสงบสุข เลยแม้แต่วินาทีเดียวข้ากำลังเดินลุยเข้าไปในเขตอันตรายที่สุดของป่าลึกแห่งนี้ ด้วยหัวใจที่เต้นระทึกและความหวาดกลัวในใจที่ไม่อาจบรรยายได้ข้ารู้ดีว่า ในคืนนี้ต้องเป็นคืนที่สำคัญมากคืนที่ความลึกลับจะเปิดเผยให้เห็นบางสิ่ง ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนข้าหยุดเดินฟังเสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารเล็กๆข้างทางเสียงน้ำใสกระทบหินเสียงดังซ่าในความมืดมันเป็นเสียงเดียวที่ให้ความรู้สึกสงบและตื่นเต้นพร้อมกันแต่แล้วจังหวะนั้นเสียงแปลกประหลาดก็เริ่มโผล่มา ในหูข้าหยุดเดินแน่นิ่งหายใจเข้าออกช้าๆค่อยๆฟังเสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมชาติไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่ามันเป็นเสียงที่เหมือนเสียงคนร้องเรียกแต่ก็ไม่ใช่เสียงคนด้วยเสียงนั้นก้องอยู่ในป่าเสียงเรียกที่ฟังเหมือนขอความช่วยเหลือแต่ทว่าเสียงนั้นมีพลังแปลกประหลาดหนักแน่น และลึกล้ำไม่ใช่เสียงธรรมดาลำคอของข้าสั่นระริกขึ้นมาทันทีเสียงนั้นยังคงดังซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันใดก็ฉันนั้นข้าก็เดินเข้าไปในความมืดอย่างไม่รู้ตัวใจเต้นแรงเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากกอกข้ามองไปรอบๆในความมืดมิดมองไปในทุกมุมของป่าคาดหวังว่าบางสิ่งบางอย่างจะปรากฏ แต่ก็ไม่มีอะไรนอกจากความเงียบและเสียงลมหายใจของตัวข้าเองแล้วจังหวะนั้นเองข้า ก็เห็นอะไรบางอย่างในสายตาที่ไม่ใช่สายตาของคนธรรมดาข้าก้มลงมองดูใต้แสงจันทร์ ที่ส่องลอดผ่านใบไม้รู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ ในเงามืดนั้นเงานั้นไม่ใช่เงาของคนธรรมดาข้ากำลังมองหาเจ้าของเงานั้นแต่ก็ไม่พบอะไรชายคนนั้นหรืออะไร ที่มันเป็นมันยืนในความมืดถามตัวเองว่ามันคืออะไรแล้วทำไมมันถึงได้อยู่ ตรงนี้ตัวข้าสั่นแต่ก็พยายามตั้งสติทันใดนั้นเงา ที่เคลื่อนไหวก็เปลี่ยนแปลงไปเสียงดังพลักเสียงอะไรบางอย่างกระแทกกับพื้นอย่างแรงแต่ก็ไม่มีเสียงใดออกมาจากสิ่งที่ทำลายเงานั้นมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งถูกเคลื่อนไหว ในความมืดแต่ไม่มีใครเห็นข้าหายใจเข้าออกแรงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ในความมืดนั้นพลันก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านจากด้านหลังเสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้งข้าหันหลังอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่มีอะไรให้เห็นยกเว้นความว่างเปล่าในความมืดเสียงเรียก ในหัวใจนั้นยังคงดังอยู่เสียงที่บอกให้ข้าหยุด และฟังให้ดีแต่ใจของข้ากลับเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากกอกแล้วมีอะไรบางอย่าง ก็เคลื่อนไหวขึ้นมาอีกครั้งในความมืดที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตรายนี้ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรดวงตาของข้าจับจ้องไป ที่เงานั้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความว่างเปล่าบางทีอาจเป็นแค่ภาพลวงตากลิ่นคาวชื้นของป่าตี ขึ้นจมูกข้าจำต้องเดินต่อไป แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงเกาะกินอยู่ ในใจแล้วจู่ๆเสียงเรียกก็กลับมาครั้งหนึ่งเสียง ที่ชัดเจนและทรงพลังมากขึ้น จนข้ารู้สึกได้ถึงสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ ในความมืดนั้นมันเหมือนเสียงจากใครหรืออะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วในความมืดนั้นเองก็ปรากฏสิ่ง ที่ทำให้ข้าต้องหยุดหายใจเงาหนึ่งปรากฏขึ้นมันเป็นเงา ครับ ที่ไม่มีตัวตน แต่กลับมองเห็นได้ชัดเจนในใจขยับเคลื่อนไปมาท่ามกลางความมืดเงานั้นราวกับซ่อนตัวอยู่ ในจิตใจของข้าเองแต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ใช่เงาของมนุษย์ หรือสัตว์ใด ๆ ที่ข้ารู้จักเสียงเรียกนั้นดังซ้ำอีกครั้ง และเงานั้นก็หายวับไปในพริบตาทิ้งไว้แต่เพียงความรู้สึกว่าอะไรบางอย่าง ในป่าลึกนี้ยังรอคอยให้ข้าค้นพบและ ในใจข้าก็ไม่ได้ที่จะสงสัยเงานั้นเป็นใคร หรืออะไรและมันรอให้ข้าไปเจอหรือรอให้ข้าทำอะไรบางอย่างฉาก ที่สองปริศนาแห่งความว่างเปล่าในถ้ำลึกเสียงลมหายใจของข้าเร่งรุด เป็นจังหวะเร็วราวกับเสียงหัวใจเต้นอยู่ ในอกทันใดนั้นไฟฉายก็ส่องประกายแยงตาไปยังโพรงถ้ำขนาดกว้างใหญ่ ที่ลึกล้ำลงไปในโลกมืดมิดข้าก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ แต่ใจยังตื่นเต้นจนแทบจะระเบิดออกมานอกอกถ้ำแห่งนี้ไม่ใช่ธรรมดามันเต็มไปด้วยความลับ ที่รอคอยให้ถูกเปิดเผยเมื่อก้าวเข้าไปลึกเท่าไหร่ ก็รู้สึกเหมือนกับถ้ำนี้เป็นโลกในฝันโลก ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความไม่แน่นอนเสียงหอนหึ่งของลม ที่ลอดผ่านโพรงดูเหมือนจะเป็นเสียงร้องเรียกจากใครบางคน ที่ไม่ใช่มนุษย์หรือบางทีอาจเป็นเสียงของสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ ในความมืดแล้วในขณะที่ไฟฉายส่องไปยังผนังถ้ำก็ปรากฏบางอย่างแปลกประหลาดออกมาให้เห็นเป็นภาพแกะสลักเก่าแก่ มันคือภาพของเงาคนหนึ่งยืนอยู่ ริมฝั่งลำธารในถ้ำแต่สิ่งที่แปลกคือไม่มีตัวตนของเขาอยู่จริงมือของเขายื่น ออกมาเหมือนจะคว้าหาอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีใครมองเห็นนิ้วของเขา เลยเหมือนเป็นเงาโปร่งใสที่วาดอยู่บนผนังหินข้าหยุดดูภาพนั้นอย่างสงสัยรู้สึกเหมือนเขา คนนั้นกำลังรอให้ข้าเข้าใจอะไรบางอย่างแต่ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะในใจลึกๆข้าก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำแห่งนี้ แต่พอข้าจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็มีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากด้านในของถ้ำเสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ และเสียดแทงหัวใจหูข้าหูอื้อไปชั่วขณะก่อนจะค่อยๆ ได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเสียงนั้นพูดว่าคุณก็มาแล้ว แต่ถ้าคุณคิดจะเข้าไปต่อ ก็ระวังเถอะเพราะที่นี่คือที่ที่ความจริงและความลวงกลายเป็นหนึ่งเดียวกันคำพูดนั้นทำให้ข้ากระโจนหวาดกลัวขึ้นมาทันทีแต่ก็ยังไม่หยุดเดินต่อให้เสียงนั้นจะหวานซึ้งเหมือนเสียงของเทพ ทว่าหรือจะเป็นเสียงของปีศาจร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ ในความมืดก็ไม่อาจทำให้ข้าหยุดพยายามค้นหาความจริงได้ และแล้วในจังหวะที่ไฟฉายส่องไปยังพื้นถ้ำก็พบสิ่งแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งเป็นรอยเท้าขนาดเล็กๆลึก และชัดเจนบ่งบอกว่ามีใครบางคนเคยเดินผ่านตรงนี้เมื่อไม่นานมานี้ แต่สิ่งที่ทำให้ข้าต้องหยุดมองก็คือรอยเท้าขนาดเล็กนี้ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของคน ที่ไม่มีตัวตนเพราะแม้จะมองแล้วมองอีกก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆในหัวข้า ก็ฉุกคิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันคน ที่ไม่มีตัวตนอยู่ในความเป็นจริงๆแต่กลับเหลือรอยเท้าไว้ให้เห็นได้สมองของข้าทีนี้เริ่มสับสนไปหมดแต่ใจยังคงมีความอยากรู้และความกล้าหาญที่จะตามหาเบื้องลึกของสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำนี้ไม่นานเท่าไหร่ก็มีเสียงสั่นสะท้านในหัวใจดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นดังขึ้นจากด้านในถ้ำลึกและไม่มีใครเห็นตัวคนพูด แต่เสียงกลับชัดเจนราวกับใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังข้าเจ้ามาถึงจุด ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เจ้าคิดว่าจะเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้หรือไม่แต่โปรดระวังเพราะบางสิ่งในที่นี้ไม่ใช่สิ่ง ที่เจ้าจะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆทันทีที่เสียงนั้นจบลงร่างของข้ารู้สึกเหมือนได้รับแรงกด ทับจากความว่างเปล่าข้ากำหมัดแน่นและยืนหยัดต่อสู้กับความกลัวในใจแสงไฟจากไฟฉายส่องไปทั่วทั้งถ้ำ แต่ก็ไม่มีอะไรปรากฏนอกจากความเงียบและความว่างเปล่าจุดเดียวที่ไม่ว่างเปล่าเลยก็คือหัวใจของข้าเองที่ยังคงเต้นแรงและไม่หยุดหย่อนแล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงแผ่วเบาเหมือนลมหายใจของใครบางคนลอยมาเบา จากผนังถ้ำเสียงนั้นบอกเป็นในว่าบางสิ่งรอคอยให้เจ้ามาสัมผัส แต่เจ้าก็จะรู้ว่าบางสิ่งก็รอคอยให้เจ้าหนีไปด้วยความกลัวในที่สุดข้าก็ได้รู้ว่าถ้ำที่ดูงดงาม และน่ากลัวนี้ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่สำหรับค้นหาอะไรบางอย่างเท่านั้น แต่เป็นเขาวงกตของความลึกลับที่ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วเสียงลมหายใจ และเงาที่ไม่มีตัวก็หายไปเหมือนกับว่ามันเป็นเพียงความฝันลึกในจิตใจแต่ใจข้ากลับยังรู้สึกถึงปริศนานั้นที่รอให้ใครสักคนมาค้นพบและไขปริศนาแห่งความว่างเปล่าในถ้ำแห่งนี้ต่อไปฉากที่3ผมเห็นเงาคน แต่ไม่มีตัวตนยืนอยู่เสียงกรีดร้องของนกหวีดังขึ้นจังหวะสลับกับเสียงหัวใจเต้นรัวในอกของข้าคำเตือน จากสมองบอกให้หยุดแต่หัวใจมันดังทุรังจะก้าวต่อไปข้ากำลังยืนอยู่ บนยอดเขาสูงที่สุดในป่าเขาลึกแห่งนี้มองลงไปเบื้องล่างเป็นผืนป่า ที่ราวกับคลื่นน้ำสีเขียวเข้มซัดซ่านอย่างไม่หยุดหย่อนจิตใจของข้ากำลังสับสนวุ่นวาย และหวั่นกลัวอย่างที่สุดคืนนี้เป็นคืนที่ข้ารู้สึกได้ถึงสิ่งลี้ลับเข้ามาเยือนอีกครั้งหัวใจเต้นแรงราวกับ จะหลุดออกจากกอกหูไปหมดเมื่อได้ยินเสียงรบกวนจากด้านล่างเสียงเหมือนเสียงร้องของคนร้องเรียกแต่ก็ไม่ใช่เสียงของคนเป็นเสียงที่แปลกประหลาดบางอย่างในหัวข้าก็รู้สึกเหมือนเสียงนั้นมันมาจากจิตใต้สำนึกที่ซ่อนอยู่ ในความมืดแต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในสายตาข้าทำหน้างงแล้วมองลงไปยัง พื้นด้านล่างที่ซึ่งเต็มไปด้วยเงามืดมีหลายเงาแต่ ก็ไม่ใช่เงาของมนุษย์หรือสัตว์ธรรมดาแสงจันทร์ส่องลงมาเป็นเส้นสายบางๆบนตัวเงานั้นแล้วที่นั่นเองข้าก็เห็นบางอย่างที่ทำให้สมองแทบระเบิดเงานั้นเป็นเงาคนแต่ไม่มีตัวตนใช่ครับมันเป็นเงา ที่มีรูปร่างเหมือนคนแต่ไม่มีร่างกายไม่มีหัวไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีอะไร เลยนอกจากเงาคล้ายภาพสะท้อนในน้ำที่ผิดเพี้ยนไป จากความเป็นจริงรูปร่างของมันเป็นเพียงเงาโปร่งใสที่สะท้อนแสง จากดวงจันทร์แต่ไม่ยอมให้ข้าเข้าใจว่ามันคืออะไรผมอ้าปากพยายามจะร้องเรียก แต่มันก็ไม่ยินเสียงอะไรเลยกระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง ก็ยังฟังไม่ชัดข้างล่างนั้นมันยืนอยู่ ในอากาศบนยอดเขาอย่างมั่นคงเหมือนคนธรรมดาแต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่มีตัวตนเลยจริงๆนี่มันคืออะไร ในหัวผมพยายามหาคำตอบแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนทันใดนั้นเงานั่น ก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆราวกับจะท้าทายผมมันก้าวเดินไป ในอากาศอย่างช้าๆบางทีผมก็คิดว่ามันกำลังจะเข้ามาหาผมแต่ก็ไม่ใช่มันเพียงแต่ยืนอยู่ตรงนั้นเงาไร้ตัวตนที่มองเห็นได้ในใจเท่านั้นผมเองก็เหมือนไม่มีแรงจะขยับตัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันก็ยังคงอยู่ในใจผมก้มตัวลงมองดูเงานั้นใกล้ขึ้นขึ้น แล้วก็รู้สึก ได้ว่าสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆเงานั้นก็เปลี่ยนแปลงไปมันกลายเป็นรูปร่างของคนคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นคนเดิมในอดีตผิวหน้ามองไม่เห็น แต่แววตาเปล่งประกายราวกับเต็มไปด้วยความทุกข์และความหวังแล้วเสียง ในใจผมก็ได้ยินอีกครั้งเสียงของความลึกลับจากโลกเบื้องลึกเจ้ามาถึงจุด ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่เจ้าก็ยังมองเห็นฉันคืออะไรคำถามนี้ทำให้ข้าสะอึกขึ้นมาทันทีผมรู้สึกถึงความทรงจำบางอย่างที่หลุดรอดออกมา ในหัวเสมือนว่าผมได้รู้จักกับคนนี้มานานแล้ว แต่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงมีตัวตนแบบนี้ แต่ความรู้สึกก็ยังไม่สบลงเมื่อจู่ๆเงานั้นก็หายวับไปในพริบตากลายเป็นความว่างเปล่าอย่างฉับพลันข้าก้มหน้าก้มตาแล้วก็ได้ยินเสียงเบาๆจากข้างในใจบางสิ่งรอคอยให้เจ้ามาเจอแต่บางสิ่ง ก็รอให้เจ้าหนีไปคำพูดนี้ดังก้องในหัวเหมือนเสียง จากภายในจิตใจของใครบางคนแต่ในใจผม ก็ยังไม่เข้าใจความหมายของมันแล้วก็มีภาพปรากฏขึ้นในสมองภาพของคนในอดีตที่เคยเดินอยู่ ในป่าเขาลึกนี้แต่ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นใครกันแน่ และเขายืนอยู่ตรงไหนของเวลานี้กันแน่ผมไม่อาจหาคำตอบได้ ในตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเงานั้นไม่มีตัวตนแต่ก็มีอยู่จริงในใจผมและสิ่งลี้ลับนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอให้ใครอีกคนหนึ่งมาค้นพบ และไขความลับของมันต่อไปฉากที่สี่เสียงกระซิบ ในความมืดและเงาที่ลับหายเสียงลมหายใจของผมยังไม่หยุดเต้นเสียงหัวใจดังระรัวราวกับจะ หลุดออกมาออกยามนี้ผมยืนอยู่ในความมืดมิดของถ้ำลึกหัวไฟส่องแสงเป็นประกายแค่ เพียงเล็กน้อยทำให้ผมมองเห็นเพียงเงามืดรอบตัวเท่านั้นแต่กลับรู้สึกได้ถึงสิ่งลี้ลับ ที่คอยแฝงอยู่ในทุกซอกมุมของป่าแห่งนี้ผมพยายามใจเย็นคลายความตื่นเต้น ที่สะสมอยู่ในใจแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าสัญชาตญาณบอกให้ระวังตัวอย่างเต็มที่เหมือนผม เดินเข้าไปในเขาวงกตแห่งลับที่ไม่มีใครเคยผ่านเข้าไปได้ โดยปลอดภัยและในขณะที่ผมกำลังยืนหยัดอยู่ในความมืด ก็มีเสียงเล็กน้อยที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาในลมเสียงนี้ทำให้ผมรู้สึกสะดุ้งโหยง มาแล้วมาถึง จุดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เสียงนั้นเหมือนเสียงของใครบางคนที่ถูกลบเลือนจากความทรงจำแต่กลับปลุกความหวาดกลัวและความอยากรู้ ในใจผมให้ตื่นตัวอย่างรุนแรงผมชะงักแล้วจับไฟฉายแน่นมองไปในทิศทางของเสียงเสียงนั้นยังคงหวานซึ้งแต่ ก็เต็มไปด้วยความลึกลับขยับลึกเข้าไปในความมืดผมตัดสินใจเดินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เลยว่าทุกก้าวนั้นคือการเดินเข้าสู่กับดักของความลับที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำแห่งนี้ทันใดนั้นเสียงนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงหัวเราะต่ำๆที่ทำให้รู้สึกขนลุกเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของคนธรรมดา แต่เป็นเสียงของสิ่งลี้ลับในความมืดที่รอคอยให้ผมเข้าหาเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรกัน เสียงกระซิบ ถามอีกครั้งแต่คราวนี้นุ่มนวลแต่ก็แฝงไว้ด้วยความแรงกล้าผมเงยหน้ามองไปยังทาง ที่เสียงนั้นมาจากก็พบว่ามีอะไรบางอย่างปรากฏขึ้น ในสายตาอยู่ในความมืดคือเงาคนที่ไม่มีตัวตนเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันดูเหมือนจะกำลังเปล่งประกายบางอย่างออกมาเป็นเหมือนเงาแห่งความหวัง และความกลัวในคราวเดียวกันเสียงของมันพูดอีกว่าบางสิ่งรอเจ้ามาเจอ แต่บางสิ่งก็รอเจ้าหนีไปคำพูดนั้นเหมือนกับเป็นคำสั่งที่บอกให้ผมเลือกเส้นทางแต่ในใจผมก็รู้ว่านั่นเป็นกับดักเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือใคร หรืออะไรในเงาคนไร้ตัวตนนี้ผมพยายามตั้งสติค่อยๆย่างก้าวเข้าไปใกล้เงานั้นเงาแห่งความลึกลับเคลื่อนไหวราวกับจะหลบหรือจะเข้าใกล้ผมก็ไม่แน่ใจผมเปิดไฟฉายส่องไปทั่ว ในความมืดแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่าเหมือนกับเงาเหล่านั้นกำลังเล่นอยู่ ในภาพมายาแต่ในจังหวะนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงเบาๆที่แว่วมาในหูเสียงนั้นเป็นเสียงต่ำๆโรยราวกับคำพูดที่หลุดออกจากปากใครบางคนเจ้ากำลังมองหาอะไรหรือว่ากำลังกลัวคำถามนี้แผ่วเบา แต่ก็ชวนให้ไขว่คว้าผมรู้สึกว่าเสียงนั้นมาอยู่ ในใจอย่างลึกล้ำและตัวผมก็ไม่รู้ตัวว่าได้ถอยหลังไปเล็กน้อยจนกระทั่งเงาในความมืดเบ่งบานขึ้นอีกครั้งเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆจากด้านหนึ่งของทั้งเงานั้นราวกับเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่เคยมีโครงสร้างก็คล้ายจะถูกคลายออกเป็นเงาที่ไม่มีรูปร่างแน่นอนไม่ใช่คนหรือสัตว์ แต่เป็นอะไรที่แผ่ออกมาจากในความมืดขยายออก และซ้อนทับกันไปมาในอากาศผมไม่กล้าขยับตัวค่อยๆยืนอยู่ ในความมืดมองดูเงานั้นเติบโตและขยายออกไปเรื่อยๆจนรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่บีบคั้นรอบตัวไฟฉายส่องไป ก็ไม่สามารถจับภาพมันได้มันกลายเป็นเหมือนกับคลื่นพลังงาน ที่วนเวียนอยู่ในอากาศ และเมื่อผมกำลังจะตั้งคำถามอะไรบางอย่าง ก็เกิดเสียงกระซิบอีกครั้งในความมืดคำพูดที่ฟังดูเป็นเสียงแห่งความมืดมิด และความลึกลับสุดโหดร้ายบางสิ่งรอคอยเพื่อเจ้าจะมาเห็น หรือเพื่อเจ้าจะหายไปในมิติแห่งความเงียบ เสียงนั้นค้างอยู่ ในอากาศก่อนจะกลืนหายไปในความว่างเปล่าเสมือนว่ามันเป็นเพียงฝันร้าย ในคืนที่มืดมิดที่สุดสายตายังคงจับจ้องไปยังเงาที่ลับหายไป ในความมืดขณะหัวใจของผมยังคงเต้นแรงอย่างไม่หยุดหย่อนปริศนานั้นยังคงค้างคาในใจผมต่อไปใครหรืออะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ ในเงานี้และมันรอให้ผมเข้าใกล้ หรือรอให้ผมหายไป ในเงามืดนี้กันแน่ฉากที่ 5 ปริศนาที่เปิดเผย และความจริงอันโหดร้าย เสียงหัวใจยังเต้นรัวไม่หยุดข้าหลับตาแน่นพยายามกลั้นลมหายใจให้นิ่งที่สุด ในความมืด แต่ในใจกลับคลุ้มคลั่งด้วยคำถามที่คาใจมานานนับครั้ง ไม่ถ้วนแล้วในที่สุดความจริง ก็ปรากฏขึ้นในสายตาข้าครั้งแรกมันคือเงาเงา ที่ไม่ใช่เงาธรรมดาแต่เป็นเงาที่ซ้อนทับกันหลายชั้นเหมือนภาพซ้อน ในกระจกแตกๆสะท้อนความลับอันโหดร้ายของอดีตที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำแห่งนี้มานานเท่าไรแล้ว มันคือใครกันแน่ข้าเสียงแผ่ว ในลำคอจังหวะนั้นเองเงาที่เคยเป็นเพียงเงาไร้ตัวตน ก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆบนหนังถ้ามันเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นภาพของผู้หญิงในชุดเก่าแก่ผิวหน้าเปื้อนรอยแผลเป็น และร่องรอยความเจ็บปวดในดวงตาเธอราวกับเป็นภาพสะท้อนของความทรงจำ ในอดีตที่ร้อนแรงและร้าวราน เจ้ามาเพื่ออะไรเสียงของเธอหวานเย็น แต่แฝงไว้ด้วยความเหน็บหนาวข้าหายใจไม่ออกความรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากกอก หรือลงไปในบ่อแห่งความทรมานของความผิดบาป ที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดและความลับข้ามาตามหาความจริงข้าพยายามตอบเสียงสั่นๆ แต่มันก็เต็มไปด้วยความทรมานเงานั้นยิ้มบางๆ แต่กลับไม่ใช่รอยยิ้มของคนธรรมดามันเป็นรอยยิ้ม แห่งความผิดหวังและความแค้นที่ฝังลึกในใจของใครบางคนคำตอบ ที่กดทับใจในอดีต ฉันคือใครกันแน่ข้ากระซิบถามทันใดนั้นเองเงา ในภาพก็สะบัดเปลี่ยนไปกลายเป็นชายหนุ่มในชุดเก่าแก่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และความแค้นฉันคือส่วนหนึ่งในความลับของที่นี่ส่วนหนึ่งของคำสาปที่ไม่เคยคลี่คลายชายคนนั้นพูดด้วยเสียง ที่เต็มไปด้วยความทุกข์และแล้วก็ปรากฏภาพอีกชุดเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ถอดร่างออกจากกันด้วยความเจ็บปวดเธอเป็นคนเดียวกัน กับเงาที่ผมเคยเห็นในตอนแรกเธอเป็นคน ที่เคยถูกลองด้วยความอยากรู้แล้วสุดท้ายก็ถูกกลืนกิน ด้วยความแค้นในใจของคนรอบข้างคุณคือใครกันแน่ ผมถามเสียงอ่อนเสียงตอบกลับมาจากเงา ในรูปแบบของเสียงหัวเราะต่ำๆที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความหวาดกลัว เราเป็นทุกสิ่ง ที่เจ้าคิดไม่ถึงเป็นคำสาปเป็นความทรงจำเป็นความผิดบาป ที่ฝังอยู่ในใจของทุกคนในป่านี้ และเจ้าก็เป็นผู้ที่มองเห็นภาพลวงตานี้เท่านั้นคำพูดนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าใจ ผมทั้งสั่นและปวดร้าวราวกับถูกแทงด้วยมีดแหลมมันคือความจริง ที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตคนที่ผมเคยเชื่อว่าคือปริศนาที่ซ่อนอยู่กลับเป็นส่วนหนึ่งของอดีต ที่ทำให้ป่านี้เต็มไปด้วยคำสาปและความเงียบงันอันน่าสะพรึงกลัวแล้ว จังหวะนั้นเองเงาทั้งหมด ก็รวมกันเป็นกลุ่มก้อนแล้วเปิดเผยตัวตนออกเป็นภาพสุดท้าย สะท้อนให้ผมเห็นความจริงทั้งหมดมันคือชีวิต และความตายของกลุ่มคนในอดีตที่หลบหนีไม่พ้นคำสาปของป่าเขาพวกเขาเป็นกลุ่มนักล่าสัตว์ ที่บุกเข้าไปในเขตอันตรายแห่งนี้เลือกที่จะละเมิดคำสาป และเรียกร้องความอยากได้มาซึ่งสมบัติในถ้ำแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ และคำสาปที่ทำให้พวกเขาต้องลงเอยด้วยความตายนั่นคือเหตุผลที่เงาในความมืดคือทุกคนในอดีต ที่อย่างรากลงในหินและดินในป่านี้พวกเขายังควรเวียนอยู่ ในความทรงจำอันขมขื่นคอยรอคอยคนที่กล้าหาญพอจะมาค้นหาความจริง และยุติคำสาปนี้เสียทีสุดท้ายผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงเห็นเงาคน แต่ไม่มีตัวตนที่นี่คือที่รวมของความทรงจำที่ยังไม่สิ้นสุดเป็นกลุ่มวิญญาณ ที่หลบซ่อนอยู่ในรากไม้และความมืดของป่าเขากำลังรอคอยใครสักคนที่จะมาทำลายคำสาปนี้ให้สิ้นซากแต่อะไรล่ะ ที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายในเมื่อทุกสิ่งก็ยังคงเป็นปริศนา